การขับเคลื่อนแก้ปัญหาความยากจนเนี่ยถือว่าเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลเลยนะ
ครับ
ทั่วประเทศเนี่ยก็จะมีโครงการหนึ่งที่เรียกว่าการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจวบของเราก็เช่นกันมีการขับเคลื่อนแล้วก็สำเร็จไปแล้วนะครับในปีงบประมาณ 2565 ที่ผ่านมาและกำลังจะดำเนินการอย่างต่อเนื่องในปีงบประมาณนี้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราไปติดตามเรื่องนี้จากท่านพัฒนาการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับนายดำรงมากระจันครับท่านอยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับท่านครับเรื่องของ การขับเคลื่อนการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ในปีงบประมาณที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับความสำเร็จครับ
โครงการนี้ก็เป็นโครงการสำคัญอีกโครงการหนึ่งของรัฐบาลที่ ต้องการ ช่วยเหลือประชาชนนะครับซึ่งของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ยโดยภาพรวมเราก็สามารถช่วยเหลือประชาชนได้ครบ 100% ตามเป้าหมายที่กำหนดไว้นะครับ
ครับ
นะฮะดังนั้นก็ถือว่าเป็นที่น่ายินดีเพราะว่า ปีที่แล้วเนี่ยทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านเสถียรเจริญเหรียญเนี่ยก็บูรณาการ ทุกภาคส่วนในการที่จะช่วยเหลือ พี่น้องประชาชนตามกลุ่มเป้าหมายนะฮะที่กำหนดไว้ของเราเนี่ยมี
อืม
2,541 ครัวเรือน
ครับ
ก็ดำเนินการครบถ้วนทั้ง 100% ในภาพรวมไปแล้วนะครับท่านครับ
ครับครับที่มาที่ไปของการดำเนินการในครั้งนี้คืออะไรครับท่าน
โครงการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงชื่ออาจจะยาวนิดหนึ่งนะฮะแต่ว่าก็จะเป็นวิธีการช่วยเหลือประชาชนรูปแบบใหม่ที่ทางรัฐบาลเนี่ยได้หยิบมาใช้ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยเป็นการทดลองปีแรก
ครับ
อืม
เพราะว่า ทุกครั้งที่ผ่านมาเราเวลาเรามีการช่วยเหลือภาครัฐเนี่ยเราก็จะช่วยเป็นการทั่วไป
อืม
พอช่วยเป็นการทั่วไปในบางทีไม่ตรงกับกลุ่มเป้าหมายดังนั้น
ครับ
งบประมาณของประเทศซึ่งเรามีจำกัดอยู่แล้วเนี่ยบางครั้งก็ไม่ตรงพอไม่ตรงปุ๊บเนี่ยเขาก็ทางรัฐบาลก็เลยต้องเปลี่ยนวิธีใหม่ก็วิธีการช่วยเหลือแบบพุ่งเป้าไปที่ปัญหาเลยพุ่งเป้าเนี่ยพุ่งเป้ายังไงเป้าเนี่ยก็มีที่มายังไงก็คือกลุ่มเป้าหมายก็มาจาก คนจนนะฮะคนจนเนี่ยเรานิยามว่าคนมีรายได้ต่ำกว่า
ครับ
100,000 บาทแล้วก็ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
อืม
อืม
นะฮะแล้วก็คนคนนี้ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเลยนะฮะรายได้ต่ำแล้วนะฮะ
ครับ
ครับ
แล้วก็จากการสำรวจข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานซึ่งเราสำรวจทุกปี ปรากฏว่าคนนี้ถ้าเกิดไปตกเกณฑ์ข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานซึ่งมี31เรื่องแต่ว่าเราคัดมา17เรื่องแล้วถ้าเกิดตกซ้ำอีกอย่างเงี้ยดังนั้นก็เราก็จะเรียก คนที่ตกเกณฑ์อยู่ใน2ฐานนี่นะฮะ
ครับ
คัดมาเป็นกลุ่มเป้าหมายซึ่งของเราเนี่ยมี 2,541 ครัวเรือนนะ
ข้อมูลของประจวบของเรานี่ส่วนใหญ่มีปัญหาในเรื่องด้านไหนมากที่สุดครับท่านครับ
จากข้อมูลที่ดูนะฮะปรากฏว่า
อ๋อ
ก็เป็น ด้านรายได้ที่
อืม
เรามีคน ตกเกณฑ์มากที่สุดนะถึง 1,400 ปัญหา
อืม
รองลงมาก็จะเป็นด้านที่อยู่อาศัยนะครับก็733ปัญหาแล้วก็ด้านสุขภาพอนามัยอีก679ปัญหาครับ
อืม อืมตรงนี้เราเข้าไปช่วยเหลือยังไงบ้างครับ
ครับ วิธีการของเราเนี่ยเราก็จะมีทีมพี่เลี้ยงในระดับ หมู่บ้าน ไปทำข้อมูลมานะฮะไปจับเข่าคุยไปเคาะประตูบ้านฮะดูว่าครัวเรือนเป้าหมายเนี่ย
อืม
เขามีทรัพยากรอะไรที่พอที่จะเป็นประโยชน์ได้มีความรู้อะไรมีความต้องการอะไรแล้วก็ส่งต่อมาส่งต่อปัญหามาถ้าเกิดบางปัญหาเล็กๆน้อยๆท่านนายอำเภอท่านจะรับหน้าที่ในการที่จะทำปัญหาให้จบในระดับอำเภอแต่ว่าถ้าจบระดับอำเภอไม่ได้ก็จะถูกส่งต่อมาที่ระดับจังหวัดแล้วส่วนราชการ ที่เป็นคณะกรรมการร่วมเนี่ยก็จะนำปัญหาความต้องการแล้วก็เอาไปแก้ปัญหาแบบพุ่งเป้า
อืม
เป็นรายครัวเรือนครับอย่างเช่นผมไม่เปิดเผยชื่อนะฮะของเช่นที่ตำบลทับใต้เขา
ครับ
ตกเกณฑ์ใน17เรื่องเขาตกอยู่2เรื่อง
ครับ
ก็คือเรื่องบ้านไม่มั่นคง
อืม
กับ บ้านเขาไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยซึ่งมันเป็นบ่อกเกิดของโรคนะครับ เนี่ยแค่2ปัญหาเนี่ยแต่ว่า เขาก็วิเคราะห์สาเหตุของปัญหา ก็คือบ้านมีความทรุดโทรมไม่ปลอดภัยนะครับบ้านจัดไม่เป็นระเบียบทำให้ เกิดการเจ็บป่วยแล้วก็คนในครัวเรือนมีทัศนคติ ท่าทีต่อการดำรงชีวิตเชิงลบ
ครับ
ก็คือยังยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขอยู่
อืม
นะฮะแล้วก็มีปัญหาหนี้สินไม่มีการเก็บออมเงินนะฮะแค่สองชื่อปัญหานะครับแล้วก็สาเหตุของปัญหา4เรื่องเนี่ย ทีมพี่เลี้ยงเนี่ยลงไปจัด 7-8 กิจกรรมนะฮะ
ครับ
สำหรับครัวเรือนนี้
อืม
เช่นก็คือให้ทุนการศึกษาไปก่อนให้เขาได้ก็เหมือนกับจ่ายยาทางทีมท่านนายอำเภอหัวหินเนี่ยก็มอบทุนการศึกษาแล้วก็ทีมพี่เลี้ยงก็ไปจับเข่าคุยแล้วก็ได้สิ่งที่ต้องการมานะครับแล้วก็ มีการปรับทัศนคติให้การดำเนินชีวิต ให้เลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดโดยหันมาใช้ชีวิตแบบพอเพียงให้มีการปลูกผักสวนครัวเลี้ยงไก่ในหลังในหมู่บ้านโดยสำนักงานเกษตร
ครับ
และก็ปศุสัตว์ของอำเภอแล้วก็ มีการพัฒนา ทักษะอาชีพโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแล้วก็สร้างวินัยการออมนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ซ่อมแซมบ้านนะครับโดยเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะฮะแล้วก็ทีมท่านนายอำเภอก็มีการติดตามเห็นไหมฮะดังนั้น
ครับ
ครัวเรือนเดียวเนี่ย ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาแค่2ปัญหาเนี่ยแต่ว่าเวลาลงไปทำงานถึง8กิจกรรม ครับ
อืม
ในปีที่ผ่านมา
นะครับ ในปีงบประมาณ 2566 นี้เรามีเป้าหมายอย่างไรครับ
จากรูปแบบนะครับปีที่แล้วเนี่ยเราทดลองรูปแบบว่าถ้าเราพุ่งเป้านี่นะ
อืม
ส่วนราชการการช่วยเหลือต่อหน่วยเนี่ยก็ไม่มากพอไม่มากปุ๊บเนี่ยมันก็มีความชัดเจนในการแก้ไขปัญหาและมันก็จะมีความยั่งยืนดังนั้น
ครับ
ปี 2566 เนี่ยทางรัฐบาลเนี่ยก็จะใช้โมเดลเนี่ยรูปแบบเนี่ยในการที่จะแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน แต่เห็นว่าปีที่แล้วเนี่ย เรามีครัวเรือนที่เรา บนฐานข้อมูลเนี่ย120,000 ครัวเรือน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ มันประมาณสัก 60% ของครัวเรือนทั้งจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งมัน ก็ยังไม่ครอบคลุม พอปี 66 เนี่ยเราก็จะมีการสำรวจข้อมูลให้มันครอบคลุมเพิ่มเติมขึ้น
อืม
มากขึ้นจาก 120,000 กว่าครัวเรือนที่เราจะเก็บข้อมูลจปฐอยู่นะฮะดังนั้น
ครับ ครับ
ก็ ใช้ช่องทางนี้นะครับขออนุญาตสื่อสารกับ
อืม
พี่น้องประชาชนช่วงนี้เป็นช่วงการจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานนะฮะท่านลองถามท่านผู้ใหญ่หรือว่าผู้นำชุมชนในหมู่บ้านของท่านนะครับว่า ข้อมูลของท่านเนี่ยข้อมูลในครัวเรือนของท่านเนี่ยอยู่ในฐานข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานหรือเปล่า ถ้าเกิดไม่อยู่ในฐานข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานเนี่ยเวลาเราเอาข้อมูลสองเรื่อง มาเชื่อมโยงกันเนี่ย ท่านก็อาจจะ มันไม่อยู่ในฐานข้อมูลพอไม่อยู่ในฐานข้อมูลปุ๊บเนี่ยมันจะไม่อยู่ในระบบการช่วยเหลือตามเมนูนี้
ครับ